วันนี้เป็นวันพระนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะพาน้องปูม้าเนี่ยไปพบกับพระโลมานะคะ นี่เป็นภาพตอนที่พระโลมาเนี่ยยังไม่ได้ไปบวชนะคะ เป็นภาพหลายปีที่ผ่านมาเลยนะคะ ความรักกันระหว่างพระโลมากับน้องปูม้าเนี่ยเขาก็จะคลุกคลีแล้วก็จะชอบอยู่ด้วยกันสุงสิงกันแบบนี้นะคะ ตอนช่วงที่พระโลมาอยู่บ้านเนี่ยแล้ว5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องปูม้าก็อยู่กับพระโลมาแล้วก็สนิทกับพระโลมามาตลอดนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันพระก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดล่วงหน้า ไม่ได้แจ้งพระโลมาอย่างใดแต่อย่างใดว่าจะพาน้องปูม้าเนี่ยไปพบพระโลมาที่วัดนะคะ แล้วซึ่งเช้าวันนี้ค่อนข้างจะฉุกละหุกมาก เป็นวันพระที่ตรงกับวันจันทร์เป็นวันธรรมดาที่จะต้องไปทำงานนะคะ แล้วปลาซาบะเมื่อวานนี้จากคลิปน้องบัวลอยเมื่อวานนี้นะคะ จากคลิปเมื่อวานนี้ที่น้องบัวลอยเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นแม่ค้าขายปลาอย่างดีเลยนะคะ ก็เลยทำให้ผู้กองเนี่ยจะต้องจัดการกับปลาซาบะที่ไปซื้อมาด้วยการนึ่งให้น้องๆกินนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ดมกันแล้ว แล้วก็เมื่อวานนี้คือปลาซาบะยังแข็งเพิ่งจะออกจากช่องฟรีซของห้างสรรพสินค้าที่ผู้กองไปซื้อมา เพราะฉะนั้นยังกินไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้ พอตอนเช้าเนี่ยก็ละลายทิ้งไว้ทั้งคืน ตอนเช้าก็จะต้องนึ่งให้น้องๆกินนะคะ ก็เป็นภาระอีกเรื่องหนึ่งเรื่องปลาซาบะ แล้ววันนี้พอเห็นน้องปูม้าเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะพาน้องปูม้าไปพบกับพระโลมาที่วัด แล้วก็วันนี้ขึ้นไปอยู่ที่สูงซะด้วยนะคะ เพราะว่าสังเกตเห็นว่าเขาดูซึมๆแล้วก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ก็มาเช็ดหน้าตากันสักหน่อยก่อนที่จะใส่ตะกร้าขึ้นรถไปหาพระโลมากันนะคะ ตอนเช้าแบบนี้นะคะ ที่วัดที่พระโลมาอยู่นะคะ อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี แล้วตัวผู้กองเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องตื่นเช้าแล้วก็ต้องทำเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะรีบถ่ายดูระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้คือจุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วก็ผ่านจุดที่เจอน้องลูกบวชตรงนี้นะคะ ปูม้าเนี่ยก็ถูกใส่ตะกร้าไปนะคะ ก็ร้องเบาๆไปในตะกร้านะคะ ไม่ได้ร้องตลอดทางร้องนานๆร้องสักทีหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเขาไม่ได้เครียดมากนะ ผู้กองจะขับรถค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยต้องทำเวลา แล้วก็ไปวัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องพาน้องปูม้าเนี่ยกลับมาส่งที่บ้าน ตรงนี้ก็ถึงแยกตรงที่ผู้กองเนี่ยเจอน้องก้านมะยมนะคะ ตรงแยกทางเนี่ยรถของน้องก้านมะยมขับตรงมา แต่ผู้กองขับมาจากแยกทางซ้ายมาเจอกันตรงสามแยกนี้พอดี แล้วผู้กองก็ขับตามรถของน้องก้านมะยมที่เจ้าของเดิมบรรทุกใส่ท้ายรถมาขึ้นสะพานตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มองไปทางซ้ายนี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตรงจุดอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่เพิ่งข้ามมาเนี่ยเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พอข้ามมาฝั่งเนี้ยเป็นอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็พอ ขับไปอีกสัก 4-5 กิโลเมตรเนี่ยก็ถึงเลี้ยวซ้ายเข้าวัดนะคะ ก็ระยะทางค่อนข้าง ไกลพอสมควรประมาณ 40 กิโลเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงวัดแล้ว แล้ววันนี้อากาศเป็นใจนะคะ ฝนครึ้มๆ ผู้กองสามารถเปิดตะกร้านะคะ แล้วก็ปล่อยน้องปูม้าเนี่ยไว้ในรถโดยลดกระจกลงนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้มาค่อนข้างสายนะคะ เกือบใส่บาตรไม่ทันทีเดียวพระก็ลงแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันพระที่ตรงกับวันธรรมดานะคะ หลายๆญาติโยมอาจจะไปทำงานกันเลยก็เลยมีคนที่มาทำบุญที่วัดเนี่ยน้อยมากๆนะคะ วันนี้จากที่เคย มีเยอะมากกว่านี้นะคะ วันนี้นะคะน้องแอลนะคะ แมววัดตัวสีดำๆเนี่ยที่เคยมาคลอเคลียพระทุกรูปเดินไปเดินมานะคะ หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวผู้กองจะมาเล่าให้ฟังถึงแมวตัวนี้อีกนะคะ นี่คือน้องแอลนะคะ ที่เมื่อวันพระที่แล้วเนี่ยเรายังเห็นเขาเนี่ยมาเดินไปเดินมาแล้วก็มาขอข้าวพระกินแบบนี้นะคะ น้องแอลเนี่ยพระโลมาเล่าให้ฟังแล้วเมื่อคืนเนี่ยพระโลมาก็ส่งข่าวมาว่าน้องแอลเนี่ย เป็นโรคไตนะคะ เป็นแมวที่ค่อนข้างแก่แล้ว แล้วก็น้องแอลเนี่ยมีพี่น้องกันชื่อเอฟ ชื่อน้องเอฟนะคะ น้องเอฟกับน้องแอลเป็นพี่น้องกัน แล้วพระโลมาเนี่ยระหว่างที่อยู่ที่วัดเนี่ยมีหน้าที่คอยให้น้ำเกลือน้องแอลทุกวันนะคะ
แอลเอฟมาเยี่ยมลูก
ที่นอนในกรงเนี่ยคือน้องแอล แล้วก็ตัวที่มาเยี่ยมที่พระโลมาบอกนั่นก็คือน้องเอฟนะคะ พระโลมาบอกผู้กองเมื่อคืนนี้ว่าน้องแอลเนี่ยตัวเริ่มแข็งแล้วนะคะ แล้วก็ ทางท่านเจ้าอาวาสเนี่ยแล้วก็พระในวัดรวมถึงที่นั่งลูบตัวน้องแอลอยู่คือเด็กวัดเนี่ยช่วยกันดูแลน้องแอลแล้วก็พาไปหาหมอแล้วก็ทำการรักษามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วด้วยสภาพที่น้องแอลเนี่ยแก่แล้ว แล้วก็มีอายุมากแล้วเนี่ยตอนแรกก็ใจไม่ดีเหมือนกัน ก็คิดว่าวันนี้ไปวัดเนี่ยก็จะไปดูซิว่าเขาจะรอดไหมนะคะ เมื่อคืนที่ไลน์พิมพ์ไลน์คุยกันกับพระโลมานะคะ แป๊บๆนะคะ ไม่ได้ไม่ ตั้งแต่พระไปอยู่ที่วัดเนี่ยผู้กองจะไม่ค่อยกล้าคุยกับพระนานนักนะคะ เพราะว่าเนี่ยก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ในทางที่ดีนะคะ อย่างเช่นเนี่ยพระเล่าให้ฟังว่าจะมีหน้าที่ไปสอนนักเรียนเนี่ยวันละประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วตอนช่วงเช้าไปสอนนักเรียน แล้วตอนบ่ายเนี่ยก็ต้องมาเรียนพระปริยัติธรรมนะคะ แล้วก็จะมีกิจของสงฆ์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยถึงแม้ว่าท่านอายุไม่มากแต่ว่าค่อนข้างเคร่งนะคะ แล้วก็พอทำกิจของสงฆ์ในวันพระเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้กองก็บอกกับพระโลมาว่าพาน้องปูม้ามาด้วยนะคะ น้องปูม้าเนี่ยค่อนข้างกลัวนะคะ ไปแอบอยู่ตรง ใต้เบรกที่ผู้กองขับรถเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปแอบอยู่ตรงนั้น ก็อาจจะไม่ได้ภาพที่เหมือนที่บ้าน เวลาที่น้องปูม้าเจอพระโลมาที่บ้านเนี่ย คือจะวิ่งเข้าหาแล้วก็จะกอดกันคลอเคลียกัน แต่อันเนี้ยคือผิดแปลกที่นะคะ แล้วน้องผู้กองคิดว่าน้องปูม้าเนี่ยคงจะกลัวด้วย แล้วรอบๆรถเนี่ยก็จะมีน้องหมานะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนสถานที่แล้วก็ไม่คุ้นเคยกับสถานที่ แต่คิดว่าจำพระโลมาได้แน่นอนนะคะ พอสักพักหนึ่งเนี่ยให้ดมกลิ่นดมมือกันเนี่ยเขาก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ที่วัดเนี่ยนะคะ พระโลมาก็เล่าให้ฟังว่าชอบมี คนเนี่ยเอาน้องแมวเนี่ยมาปล่อยล่าสุดเนี่ยเอามาปล่อย6ตัวนะคะแล้วก็โดนน้องหมาเนี่ยไล่กวดไปนะคะจับได้
เห็นหรือยังเจอยังตื่น
ช่วยเหลือมาได้แค่3 ตัวที่เหลือก็เตลิดเปิดเปิงหายไปหมดเลยนะคะเนี่ยคนที่นิยมเอา
อยู่
แมวมาปล่อยที่วัดเนี่ยนะคะเหมือนเอามาให้หมากัดให้ตายแหละนะคะเหมือนเอามาเขามาฆ่าแหละนะคะเพราะว่าวัดบางที่เนี่ยหมากัดแมวตายหมดนะคะอย่างวัดนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นน้องแมวที่อยู่ในวัดเนี้ยบางรอบที่ผู้กองมาวัดเนี่ยจะเอาอาหารมาให้ด้วยจะมีจุดหนึ่งที่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ เลี้ยงน้องๆไว้ในระบบปิดค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะ40ตัวแล้วก็จะมีบางตัวที่เลี้ยงในระบบเปิดที่ซูมออกไปตรงนู้นนะคะก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาวัดเนี้ยอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วช่วงเนี้ย น้ำระดับน้ำเนี่ยเริ่มขึ้นนะคะบางคืนเนี่ย น้ำเนี่ยขึ้นมาบนลานจอดรถของวัดเลยนะคะแล้วก็ล่ำลากันนะคะก็ได้เจอกันก็ยังดีนะคะผู้กองคิดว่าน้องปูม้าเนี่ยจำพระโลมาได้
ปูเตน
โอเตนไปแล้วนะ ไปแล้วนะเจอกันใหม่
ไหนจำได้ไหม
บ๊ายบาย
แอร์เย็นแล้วค่อย
บ๊ายบาย
ยังชั่วโอ้ย
ถ้ามันได้กลิ่น
เกาคอหน่อยเกาคอหน่อยจำได้ไหมลูก
จำได้แหละตัวหมาไป
โอเคไหม
โอเตน
สบายใจยัง โอเค อ๋อ
คิดถึงมันอยู่เนี่ยลืมบอกแม่
เกาคอเกาคอ
พอปิดรถนะคะแล้วก็เปิดแอร์ในรถเย็นๆเนี่ยเขาก็เริ่มดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันลดเสียงจากภายนอกเข้ามาได้นะคะเพราะเขาเนี่ยคงจะหวาดกลัวกับ
เขาจะคอยหนีออกจากบ้านตลอด
สถานที่ที่แปลกใหม่แล้วก็เสียงข้างนอกที่เข้ามาที่ไม่คุ้นเคยนะคะแล้วก็นะคะบ๊ายบายกันพระโลมาก็บอกว่าก็คิดถึงน้องปูม้าเหมือนกันและอีกตัวหนึ่งที่คิดถึงมากจะเป็นน้องสบายพระโลมาจะค่อนข้างสนิทกับน้องแมวเพศผู้ที่เกเรเหมือนน้องปูม้ากับน้องสบายแบบนี้นะคะแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องรีบเดินทางกลับบ้านกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผู้กองจะต้องไปทำงานต่อนะคะแล้วก็ที่วัดเนี้ยดีที่ทำบุญเนี่ยเร็วมากทำแต่เช้าเลยนะคะแล้วก็เสร็จเร็วเดินทางกลับมาจุดเนี้ยที่เจอน้องลูกบวชนะคะแล้วก็ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวผู้กองจะให้ดูว่า
เป็นไงลูก เจอพระโลมาแล้วเป็นไงบ้างแอวแอว เป็นไงบ้าง โอ้อยู่ในตะ
บ้านผู้กองเนี่ยอยู่เกาะเรียนเนี่ยเป็นเกาะยังไงดูทางซ้ายนะคะจะมีเนี่ยพื้นดินแล้วก็จะมีน้ำล้อมรอบนั่นนะคะตรงนั้นแหละที่เรียกว่าเกาะเรียนนะคะเป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบจริงๆแล้วราคาที่ดินตรงนั้นน่ะแพงมากๆแล้วเราก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเราโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะแล้วน้องปูม้าก็คงจะสบายใจแล้วก็2เดือนกว่าแล้วนะคะที่พระโลมาเนี่ยไปอยู่ที่วัดนะคะแล้วก็ พระโลมาบอกว่าออกพรรษาเนี้ยจะยังไม่สึกนะคะก็คงจะอยู่ต่อที่วัดนะคะก็เป็นภาพที่ น้องปูม้าก็น่าจะดีใจพระโลมาเองก็มีความสุขที่ได้เจอแมวตัวโปรดของเขานะคะน้องแอลแมวที่วัดเนี่ยนะคะเช้าเนี้ยยังวิ่งเล่นได้อยู่นะคะพอไปถึงเนี่ยเหลือแต่กรงเพราะว่าน้องแอลไปวิ่งเล่นอยู่นะคะก็ขอให้น้องแอลหายเป็นปกติ ดีนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียก
ยังเห็นหรือยังเจอยังตื่นตื่นอยู่กลัว
ทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้ง แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
เห็นหรือยังเห็นหรือยังเจอยังตื่นตื่นอยู่กลัว โอเคไหม สบายใจยังโอเค
ตีน
อ๋ออ่ะเกาคอเกาคอ
คิดถึงมันอยู่เนี่ยลืมบอกแม่
<laughs> เขาจะคอยหนีออกจากบ้านตลอดในคลิป
แม่มากี่รอบก็ไม่ได้บอก
ในคลิปอาจจะแบบว่า จะต้องตามปีนขึ้นหลังคาแต่ว่าเขาก็ไปแวบๆเดี๋ยวเขาก็มา
คิดถึงอะไรก็คิดถึงมัน
<laughs>
อย่ากางเล็บดิ
กางเล็บกลัวหมาอ่ะไปบ๊ายบายลูกปิดตะกร้าไป
ไป บาย
บ๊ายบายครับปูติน